ครับมาดูเที่ยวต่อไปครับประเภท สี่สิบ ใบพายบ้าง รูน้ำที่หนึ่งครับ สิงห์ปทุม ลงน้ำที่สองครับหงฟ้ามหาราช
เขาวงครับ
หง เอาเอาเดี๋ยวมันมันเถียงอย่างเงี้ย
เขาวงนาวาครับอยู่ตรงกลางครับ
โอเคครับ
ปิดท้ายด้วยหงฟ้ามหาราชครับ ร่องน้ำที่สาม ในประเภทเรือสี่สิบใบพายครับ
ก็มาดูครับสิงห์ปทุมนั้นเรือดีไม่ธรรมดาอยู่ในรูที่หนึ่งครับสิงห์ร้ายเมืองปทุมนะครับนะแต่ว่าเป็นปทุม ตะวันออกนะครับนะตะวันตกเนาะมาดูครับว่าทางด้านสิงห์ปทุมนั้นจะสามารถแย่งแต้มจากเขาวงนาวาได้หรือไม่ได้
ครับขอเสียงปรบมือให้กับเรือเทพวัชรวิทย์จากปทุมธานีครับ
เออ หน้ามันคุ้นๆเนาะ
คุ้นๆครับ
แม่
คุ้นๆ
พายเรือจนตะไคร่น้ำจับคางเลยนะ
โอ
หนวด
ปวดรัก้
หนวดครับหนวดหนวด
อ่าเออ
อ๋อเหรอ
น่ะน่ะน่ะคนนั้นน่ะรายงานตัวหนวดเขาฮะเออ
ดูเรื่องคนหลังนะครับหนวดงามเลยครับ
นี่ต้น
นี่ เออเออผมมันต้อง
ป๋าหน่วยครับป๋าหน่วยครับ
ตามระเบียบนะผมมันต้อง
เดินทางมาไกลครับนู่นเลยครับ
อ่านี่ตาม
สปปลาวครับ
ตามระเบียบผมมันต้องติดหนังหัวข้างบนใช้แค่เบอร์สามนะ
นี่
เออ
ครับมาดูเที่ยวนี้ครับเที่ยวเที่ยวสองครับประเภท สี่สิบใบพายและตามด้วยห้าสิบห้าฝีพายครับเชิญนะครับ
มาชมเรือขนาดกลางครับ
เอาละครับ
ขอเสียงปรบมือครับ
ในเที่ยวที่สอง
นี่ดูเรือบ้านผมนี่แหละบ้านผม
สุดยอดฮะ
นะนี่นะเข้าที่สี่แต่ก็บ้านผมนะครับนะเรือไม่สวยแต่หัวใจสิงครับบ้านผมนะ
โอ้โห
ครับ
ครับนะ
ออก
ผลการตัดสินครับเที่ยวที่สองครับประเภทเรือสามสิบใบพายครับ ชนะเลิศครับที่หนึ่งครับได้เกิดเทพวัชรวิทย์
ฮะ
ที่สองครับเรือจักรนารายณ์ที่สามครับภัทรภูมินทร์ที่สี่ครับเพชรมงคลสอสิงห์สวัยครับเป็นว่าจบแล้วครับประเภทสี่สามสิบใบพายครับจบไปแล้ว
โอ้ยมี
เมื่อสักครู่นะเรืออะไรนะ
เรือบ้านเหรอ
สอนภัยว่า
คนบ้านเดียวกันเหรอ
เรือบ้านพี่ผม
<laughs> เออ สุดยอดครับพระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวรเงี้ย
ใช่
เออ
เนี่ยบอกบอกเขาบอกว่าเรือบ้านผมแต่จริงๆประมาณสี่ห้าปีไม่เคยกลับบ้านเลยเนี่ย
เพชรเพชร เพชรเพชรมงคลสอสิงห์สวัย
ฮะ
เอ้ยฉันก็กลับอยู่เหมือนกัน
กลับครั้งล่าสุดสุดท้ายปีอะไรคุณพี่
โอ้ยช่วงน้ำท่วมใหญ่เลยแหละ
เออผมมาอยากรู้ไงก๋วยเตี๋ยวเบิ้มเนี่ยมันเข้าอยู่ตรงไหนฮะพิษณุโลกเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเบิ้มเออโอ้กินตั้งแต่
เออ
เอาเชิญนะครับเข้าเทียบทุ่นเลยครับสี่สิบใบพายและตามด้วยห้าสิบห้าใบพายนะครับ
รุ่นพ่อ
จะจบแล้วครับเหลืออีกสองเที่ยว ครับเหลืออีกสองเที่ยวครับโผล่แล้วครับโผล่ออกจากต้นจุดปล่อยแล้วครับจุด
กำลังกำลังเข้าเข้าตรวจคุณสมบัติแต่อย่างไรก็ดีสอนภัยวาดปอนำโชคเจ้าแม่ประดู่ทองไปต่อตูดตำก้นได้เลยนะครับนะ
กำลังกำลังโผล่เข้าไปครับ
ครับสองเที่ยวสุดท้ายครับ
ไปต่อตูดเลยครับ เป็นสองเที่ยวคาครับในวันนี้นะครับ เป็นสองเที่ยวคาสำหรับวันนี้ที่เหลืออยู่นะครับ
อืม
ก็ขอขอบคุณนะครับทีมงานไทย พี บี เอส นะครับก็ยังคงบันทึกภาพแล้วก็ใครที่ต้องการจะชมภาพสวยๆชัดๆนะครับจากทีมงานของไทย พี บี เอส ก็จะไปออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด หลังจากที่ไปเลือกตั้งอบต.เสร็จเรียบร้อยในช่วงบ่ายกลับ
ครับ
ครับไปดูคุณกะทิครับคุณกะทิครับเมื่อกี้นี้ครับมาแล้วครับ
มานอนรอดูทีวีเปิดไทยพีบีเอสดู
คุณกะทิครับเมื่อกี้เขาบรรยายไปแล้วครับช่วง ช่วงอัดเทปไว้นะครับเมื่อกี้นี้ครับแม่เราก็ชมไปแล้วหนึ่งเที่ยว
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวดูครับภาพจะออกประมาณวันอาทิตย์นะครับบ่ายๆ
ก็ไม่ต้องชวนผมไปไหนนะครับวันอาทิตย์
ครับ ทำไมอ่ะ
ครับผมก็ไม่อยู่ครับ
ผมจะ ผมจะตื่นแต่เช้าเปิดแต่ไทย พี บี เอส จนกว่าจะจบนะฮะวันอาทิตย์
โอ้โหนี่ดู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 ดิฝันใจครับ
โอ้
หวานเจี๊ยบนะฮะ
ฝันใจ
ก็ก็เช่นกันครับผมก็ไม่ต้องมีใครมาชวนผมไปไหนนะฮะวันอาทิตย์นะฮะ
เออ เพราะ
ไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถครับ
โอ้โอ้ไอ้นี่ตลกฉีกนะเนี่ยตลกฉีก
ตลกฉีก
เออ
มันต้องมีบ้าง
อะ นะภาพคมชัดสวยเจ้า
แจ๋วครับมองไปต้นทุนจุดปล่อยครับทั้งสามลำกำลังลอยลำเข้ามานะครับ
นะ ครับ
จะเป็นเรือสิงห์ปทุมก็ดีจะเป็นเรือ
อ่า ครับ
ชัดไม่ชัด
เขาวงนาวาก็ดีและหงฟ้ามหาราชครับเข้าเทียบทุนทั้งสามลำแล้วนะครับตอนนี้ครับ
ครับผมกับภาพชัดๆสวยๆแ
ครับ
ภาพสวยๆชัดๆครับต้อง
จ๋วๆ ที่ไลฟ์สด
ไทย
อันนี้แกแกแกก็ดูดิชัดหรือไม่ชัดแกก็ดูกล้องของไทย
นะฮะ
พี บี เอส ดิ
เออ
ผมก็เสียว
อ่า
อย่างกับบัสอย่างกับบาสุก้าจะหยวดจรวดยิงเครื่องบินน่ะนะ
จังเลย
โอ้โห
นะ
ส่วนไลฟ์สดตอนนี้นะครับก็บันทึกภาพโดยเจี๊ยบแคมเมล่าแมน
อ่าฮะ
บริการถ่ายทอดสดสตรีมมิ่งผ่านช่องสัญญาณออนไลน์ทุกช่องทาง
อ่า
โอ้โหสวยสดงดงามถ้าคิดถึงงานถ่ายทอดคิดถึงเจี๊ยบคาเมล่า
อ๋อถ้าเจี๊ยบคาเมล่านี่ก็คือการถ่ายทอดสดที่พี่น้องได้ชมทางเพจอยู่นี้ก็ชัดแจ๋วแม่มีการยกระดับมีการพัฒนาในเรื่องของการถ่ายทอดภาพชัดสมใจพี่น้องชาวเรือที่ได้ชมอยู่ทางบ้าน
ชัดไม่ชัดอะไรเห็นสิวกระทงแรกเลยคุณพี่เอ๋ย
นะ อ่า ก็เป็นคนละมุมสองมุมนะครับนะเป็นแล้วแต่มุมมอง
เอาละครับตอนนี้ จะเห็นได้ว่าเรือทั้งสามลำครับเข้าสู่จุดปล่อยเรียบร้อย
สิงห์ปทุมร่องน้ำที่หนึ่ง
รูที่สองเขาวงนาวา
ปิดท้ายด้วยหงฟ้ามหาราชครับพี่น้อง
เยาวชนดงแดงบ้านดงแดง
ราศีสไลเมืองศรีสะเกษครับ
ผู้ใหญ่ทองวันอาจสาลีส่งเข้าประกวดครับพี่น้อง
ครับ
ใส่เสื้อกันคอเดี่ยวคอจีนอยู่สองวันแล้ววันนี้ยืนเดินผ่านทั่วสนามบอกว่าภูมิใจเยาวชนไอ้หนูคงแดงได้มาถึงจุดนี้
ครับชิงแชมป์ โอ้โห
ใช่
ดูซิว่าจะทำได้ไหมครับเขาวงนาวา ครับระยะห้าร้อยเมตรประเภทสี่สิบไมล์ออก
มาแล้
เอาแล้วครับพี่น้องชาวเรือครับออกมาแล้วในประเภท
ว
สี่สิบ ใบพายเรียกว่าต่างคนต่างเปิดใบพายเรียกว่าเที่ยวนี้เรียกว่าฉลองชัยให้กับทางด้านทางด้านพี่น้องชาวศรีสะเกษให้ชมเป็นขวัญตาดูที่ว่าการพายการเปิดจะเป็นยังไงในเมื่อต่างคนต่างเปิดใบพายฝุ่นตลบกบลำน้ำเรียกว่าพญานาคสองตัวที่อาศัยอยู่ในเรียกว่าห้วยน้ำคำหนีไปแล้วครับหนีไปอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยไปยิงบังไฟอยู่ที่นั่นอีกตัวหนีขึ้นมาอยู่บนกองไม้เขตแล้วเว้ยตัวระบาดแล้วอย่างคนต่างใส่ต่างคนต่างตีต่างคนต่างขยี้ต่างคนต่างขยำอยู่ไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ต่างคนต่างบี้เรียกว่าหัวพายท้ายเปิดยิงธนูแหลมขึ้นมาหนึ่งลำนั่นก็คือเขาวงนาวา
เขาวงนาวาจะนำได้ตลอดหรือไม่นำได้นำไปหงฟ้ามหาราชไปท้อไม่ได้ตามด้วยสิงห์ปทุมก็ไม่ท้อไม่ได้ต่างคนต่างเปิดระเบิดเถิดตามมาไว้ทำไม่ทำไปคู่ขี้สูสีวาแล้วเขาวงนาวารอยหน้ารอยตาอยู่รูกลางจะนำได้หรือไม่ได้สวยงามมากเหลือเก
เอาแล้วจะสวยงามจริงๆซะด้วยไม่ได้โกหกโกเจ็ดโกแปดเลยทีเดียวครับบอกว่าเขาวงนาวานำจตุพรอุดมมาเลยทีเดียวตรงกลางไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาก็จะเก็บสามแต้มในเที่ยวนี้ได้เป็นแน่แท้หรือไปหนอเหลือระยะทางอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ิน
ต้องดูกันยาวๆครับพี่น้องดูที่ว่าเขาวงนาวาจะคว้าอีกสามแต้มได้หรือไม่ได้แต่ว่าต่างคนต่างใส่ระยะห้าร้อยดูที่ว่าทางด้านของทางด้านของสิงห์ปทุมไล่เบียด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 แต่ว่าเขาวงนาวาหนีแล้วจ้
สุดท้าย
ใส่เต็มสูบระยะสุดท้ายเอาหมดละไว้มาดูศึกแห่งศักดิ์ศรีสิงห์ปทุมกับหงฟ้าสิงห์ปทุมหง
า
หงฟ้า
ฟ้าสิงห์ปทุมหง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 ฟ้าสิงห์ปทุม
หงฟ้า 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 หงฟ้า
ภูมิใจพี่น้องเยาวชนโคงแดงครับพี่น้อง
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
รอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการครับประเภทสี่สิบใบพาย
นานนาน เป็นไงล่ะ อ่าปลากัดลูกทุ่งเจอปลากัดลูกหม้อ
อ่าเป็นไงอ่ะ
เรียกว่าทิ้งกันไม่ขาดนะ ทิ้งไม่ขาดปลากัดลูกทุ่งทิ้งเจอกันลูกหม้อ
นี่คุณพี่จ๋าเที่ยวนี้นะ ผมหลับตานึกถึงในระยะวันพรุ่งนี้
ทำไมอ่ะ
โอ้โหนี่ขนาดระยะห้าร้อยเมตรยังขนาดนี้
โอ้โหสองร้อยห้าสิบจะขนาดไหน
อ่า
แกแกเคยเห็นในที่เขาแข่งไอ้ไรเอาเอารถแว้นมาเอามอเตอร์ไซค์แว้นมาแข่งแอบแข่งอ่ะ
อ่าฮะใช่ครับ
ที่มันบิดกันทางตรงอ่ะ
ครับถอยดีๆครับพี่ครับถอยดีนะครับ หัวจะฟาดนะครับดูด้วยดูด้วยในท้าย
เดี๋ยวสักครู่คุณพี่พูดไปว่าในแข่งรถแว้นใช่ไหม ทางตรงแว้นกันขนาดยกล้อผมเชื่อได้เลยว่าพรุ่งนี้นะระยะสองร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยเรือเล็กๆเนี่ยยกเรือแน่ๆเลยวุ้น ยกล้อหรือไม่ยกล้อ
พี่นี่ดูหนังเยอะเหมือนกัน ดูหนังมาเปล่า
แกแก
ก็ไม่รู้
แกว่า
ครับเที่ยวนี้
ฮะ
จะเป็นเที่ยวสุดท้ายครับในวันนี้นะครับประเภท ระยะห้าร้อยเมตรเที่ยวสุดท้ายเรือยาวใหญ่ห้าสิบห้าฝีพาย